Yo what's up ทุกคนเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ หน้าฝนแบบนี้ ต้มมาม่าปิ้งชาบูนี่เป็นอะไรที่ฟินอย่างมาก เลยมาแนะนำ เตาปิ้งย่าง ยี่ห้อ IMARFLEX EG-682 ซึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเตาปิ้งย่างที่คือมันเป็นทั้งสุกี้ชาบูแล้วก็ปิ้งย่างได้ครบจบในอันเดียว หรือจะทำแยกกันก็ได้ นี่คือเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองแกะกันเลย แล้วก็ชอบตรงที่เดี๋ยว flip ภาพ <laughs> มันมีถาดรองน้ำมัน แล้วก็มีช่องวางขวดวางน้ำอะไรอย่างนี้เท่ๆหม้อแยก2ช่อง แล้วก็แผ่นเตาย่าง แบบไม่ติดกระทะเดี๋ยวเราจะมาลองกันเพราะว่าเรากำลังจะกินชาบู คืออันนี้จะเป็นการ unbox ไปด้วยรีวิวด้วยเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีแผนจะกินชาบูกันคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเอามันออกมา อันนี้ก็จะมีสิ่งแรกก็คือ อันนี้เป็นถาดก่อน เป็นถาดรอง ซึ่งก็เป็นพลาสติก แต่ว่าค่อนข้างมีน้ำหนัก นี่นะครับ อันนี้อันแรกเป็นแผ่นรอง เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างมีน้ำหนัก คือแบบไม่ได้เบาหวิวจนดูกองแกงขนาดนั้น แล้วก็อันต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเตาย่างนะครับ ซึ่งเป็นสายไฟแยก คือถ้าวันไหนอยากกินแค่ย่างอย่างเดียวก็เสียบแค่ย่างอย่างเดียว อันนี้ก็วางตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น เจ้านี่วางไปนะครับ อันนี้วางไปเดี๋ยวขออนุญาตแกะฝาก่อนนี่ ซึ่งจะเห็นว่ามันไม่มีหัวจับเพราะว่ามันแถมมาให้นะครับ มันยังไม่ติดตั้งมาให้ เดี๋ยวค่อยไปติดตั้งวางไว้ก่อน มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน แล้วก็สายไฟ อันละเตาไปเลย คือถ้าอยากกินสุกี้ก็เสียบแค่สุกี้ ปรับแค่สุกี้ แต่ถ้าวันไหนอยากกินทั้งสองชาบูด้วย เอ๊ะ อันเนี้ยชาบูสุกี้ แต่ถ้าอยากวันไหนอยากกินปิ้งย่างก็อันเดียว แล้วก็เสียบอันเดียวได้ แต่วันไหนอยากกินทั้งสองก็ต้องเสียบ2อัน ก็อาจจะต้องใช้ปลั๊กสามตานะครับอันนี้ก็เป็นที่วางขวดก็ไม่ได้ใหญ่มาก แบบใส่ขวดประมาณขวดน้ำ650อ่ะ ได้แค่นั้นใหญ่กว่านี้ไม่ได้นะครับ หรือแก้วเยติไม่ได้ เพราะว่ามันเล็กนี่ประมาณนี้นะครับ ให้ยนโฉมก่อน เดี๋ยวขอเอาไปล้างแล้วก็เดี๋ยวจะลองปิ้งย่างกันอ๋อเดี๋ยวอีกนิดนึงที่บอกว่ามันมีที่ทิ้งน้ำมันด้วยก็คือนี่ครับ นี่ตรงนี้พออันนี้เราย่างใช่ปะล่ะ แล้วก็น้ำมันอะไรเก็บตกมาก็อันนี้ก็เอาไปเททิ้ง ก็ว่ากันไปนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวขอไปล้างแล้วก็ขอเซตหม้อชาบูนะครับ นี่คือสิ่งที่มีให้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาแกะออกก่อน อันนี้ลองใส่ดูว่ามันใส่ได้โอเค อันนี้คือสิ่งที่มีให้ก็แน่นอนเป็นหม้อที่ยกออกได้นะครับ อันนี้ยกออกได้เหมือนกัน แล้วก็สายไฟ2อัน เพราะว่าอันนี้ก็เสียบของตัว grill ไป อันนี้ก็เสียบของตัว pot ไปตัว ตัวชาบูไปนะครับแยกกัน2อันเหมือนกันนะครับใช้สลับกันได้เพราะว่ามันให้มาเหมือนกันเลยเป๊ะ2อันแล้วก็คู่มือใบรับประกันนะครับอันนี้ตัวนี้มีรับประกัน1ปีด้วยนะครับนี่ก็กรอกอะไรเสร็จแล้วก็ที่ชอบคือมันแถมอันนี้มาให้อันนี้ผมติดไปแล้วข้างหนึ่งอันนี้อีกข้างหนึ่งคือด้วยความที่ material มันเป็นแบบเป็นชิ้นเดียวกันกับหม้อเลยทีนี้ถ้าหากว่ามันร้อนแบบเรากลัวใช่ปะล่ะว่ามันจะร้อนอะไรเงี้ยมันก็แถมยางมาให้ก็ใส่ไปนะครับใส่ไปแล้วก็ที่ชอบคือตอนแรกก็งงเว้ยว่าอี2อันเนี้ยมันคืออะไรเนี่ยเห็นมันให้2อันนี้มาด้วยก็อะไรวะมันใช้กับอะไรวะมันใช้กับอันนี้คนสมมุติว่าเราจะใช้แค่อันนี้อันเดียวใช่ปะแล้วเราก็วางแล้วด้านใต้อะมันจะมีตัวหนืดตัวอะไรวะเขาเรียกตัวกันลื่นใช่ปะล่ะเราก็กันลื่นได้อันนี้ตัว spare สมมุติว่ามันหลุดหายก็ใช้ตัว spare very good ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะไปลองเซตนู่นนี่นั่นเราจะได้ลองรีวิวเลย นี่นะครับตอนนี้เราลองทำกันจริงๆนะครับนี่มีประโยชน์มากเลย จะได้ไม่เราจะได้เลิกทะเลาะกันสักทีนะครับในการส่องน้ำ <laughs> นี่นะครับตอนนี้คือลองใช้งานจริงนะครับกับบุฟเฟ่มือแรกกับกระทะแรกนะครับหลังจากล้างเสร็จแล้วก็เช็ดให้มันแห้งที่สุดนะครับจะได้ไม่ช็อตแล้วก็นี่คือการลองใช้จริงนี่คือกริลนะครับชอบมากเลยมันมีความแบบไม่ติดกระทะด้วย ทั้งสองอันเลย สถานีต่อไปคือการล้างเดี๋ยวขออนุญาตกินแล้วก็ลองใช้ไปเรื่อยๆว่าเดี๋ยวมันจะเจอปัญหาอะไรบ้างยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับอันนี้ขออนุญาตไปกินแต่ว่าอันนี้คือเปิดจั่วหัวไม่เห็นก่อน ขอไปกินแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย ไหนเนื้อเอาเนื้อมาตั้ง นี่นะครับอันนี้คือเตา ที่เราแยกส่วนมาจากก่อนหน้านี้นะครับก็คืออย่างที่บอกว่ามันใช้แยกส่วนออกกันได้แล้วก็อันนี้ก็คือเสียบ ใช้ได้เลยวันนี้เราจะมาทำไก่อบนะครับไก่อบใช้หม้อนี้แหละอบเดี๋ยวเอาฝามาปิดแล้วก็อบ ยังไงเดี๋ยวรอชมผลงานกันนะครับนี่นะครับเรากำลัง ทำไก่มักไก่ ก่อนออกไปย่างจากรีวิวเป็นทำอาหารละคลิปนี้ <laughs> นี่ใส่เนยเข้าไปแล้วนะครับ ใช้ไก่ลงไป หอม โอ้กลิ่นเตะจมูก นี่2ชิ้นไปเลยครับเบิ่ม มันอรรถประโยชน์แบบนี้นี่เอง <laughs> คือไม่ใช่ก็แบบปิ้งย่างชาบูนะเอามาอบไก่ได้เดี๋ยวหาฝามาปิด เรียบร้อยก็ รอไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาพลิกมันเรื่อยๆตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะครับไฟที่หนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้เราต้องการให้มันนุ่มที่สุดนะครับก็จะใช้ไฟอ่อนๆแล้วก็ค่อยมาพลิกเรื่อยๆครับรอชมผลงานกัน ปิ้ว นี่นะฮะ ไก่อบอาจจะไหม้หน่อยนะฮะแต่ว่าข้างในก็คือสุกแบบพอดีเลยนะ กินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วกับข้าวร้อนๆนะฮะ นี่ควันขโมง อร่อยเป็นหม้ออเนกประสงค์จริงๆนะครับนอกจากจะปิ้งย่างชาบูแล้วก็ทำมาอบไก่ได้ด้วย อร่อยนุ่มเดี๋ยวจะลองชิมจิ้มครับจิ้มน้ำจิ้ม อ้ามกินครับงับ นุ่มจังหรือกูดนะครับถึงแม้ว่าวันนี้เราจะเสียหนังไปหมดแล้วก็ไม่เป็นไรครับเนื้ออร่อยกูด ครับและนั่นก็คือทั้งหมดของการรีวิวหม้อปิ้งย่างชาบูแบบ 2 in 1 นะครับคือมีทั้งชาบูแล้วก็ปิ้งย่างนะครับซึ่งอย่างที่เราเอาไปทดสอบให้ดูแล้วนะครับทั้งการใช้ปิ้งย่างแล้วก็การทำเอาไปทำอาหารอื่นก็คือด้วยความที่มัน เขาเรียกว่าคล่องตัวในการใช้งานคือถอดแยกออกไปใช้งานได้นะครับก็เลยเอาไปทำเมนูอย่างอื่นที่ไม่ใช่แค่ปิ้งย่างชาบูได้อย่างที่เราลองเอาไปทำไก่ให้ดูนะครับก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจ IMARFLEX EG-682 ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับแต่ว่าอย่างที่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ซื้อจากออนไลน์แต่ว่าไปดูที่ Tesco Lotus นะครับซึ่งก็ถ้าใครมีโอกาสไปมี Tesco Lotus อยู่ใกล้บ้านก็ลองไปดูก่อนนะครับเผื่อจะมีวางขายอยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมจัดมา 1,400 กว่าบาทนะครับประมาณบวกลบประมาณนี้ 1,400 กว่าๆผมจำราคาเป๊ะๆไม่ได้ถ้าใครมีโอกาสได้ไป Tesco Lotus ก็ลองไปเช็คดูก่อนถ้าราคามันประมาณนี้ก็คือซื้อมาได้เลยแต่ถ้าราคามันแพงกว่านี้หรือหาไม่ได้ก็ลองไปดูลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะครับเราก็จะได้ขนเอา gadget อะไรเท่ๆที่คิดว่าแบบมันเหมาะสำหรับการใช้งานนะครับก็มารีวิวกันต่อหลังจากนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไปก่อนครับบาย